คนดีในยุคมืด ผู้จุดประกายความหวังในสังคม นัตถิโลเกระโหนามะ ปาปกัมมัง ปกุปโต ชื่อว่าที่ลับของผู้กระทำบาปไม่มีในโลก ธรรมดาคนทำบาปหรือทำชั่ว มักจะแอบทำลับๆ ไม่เปิดเผย ไม่ให้ใครเห็น หรือทำในที่ลับหูลับตาคนเป็นส่วนใหญ่ โดยที่เขาคิดว่าจะไม่มีใครเห็นการกระทำความชั่วของเขานั่นเอง แต่แท้ที่จริงแล้ว ที่ลับสำหรับคนทำบาปนั้นไม่ได้มีอยู่จริง เพราะถึงแม้จะแอบทำลับๆ คนอื่นไม่เห็น แต่ตัวเขาเองนั่นแหละ ย่อมเห็นการกระทำของตัวเอง เห็นความชั่วของตัวเขาเอง สิ่งที่มีคนรู้เห็นย่อมไม่เป็นความลับ และเมื่อเขาเห็นการกระทำความชั่วของตัวเอง การกระทำนั้นจึงไม่ได้เป็นความลับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ เรื่องราวจะสะท้อนถึงความไม่สมดุลในสังคม ที่คนทำดีถูกละเลย ในขณะที่คนทำชั่ว กลับได้รับการยกย่อง และการที่เราเชื่อคำพูดหรือคำบอกเล่าของใคร โดยไม่ใช้สติ อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายได้ ความเชื่อที่ผิดจากการที่ไม่ไตร่ตรอง ไม่เพียงแต่จะส่งผลร้าย ต่อชีวิตของแต่ละบุคคล แต่ยังเป็นการบ่อนทำลายสังคมด้วย เราจึงควรตั้งสติ และรู้จักแยกแยะ สิ่งที่เราได้ยินได้ฟังมา เพื่อเป็นการปกป้องตนเอง และสังคมส่วนรวม เรามารับฟังพระโอวาทของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกด้วยกันครับสมเด็จพระญาณสังวร ท่านได้ให้พระโอวาทไว้ว่า ไม่ว่าจะประมาทในการคิด หรือประมาทในการพูด หรือประมาทในการฟัง มีโทษอย่างยิ่งทั้งนั้น ความประมาททั้งสามประการ เป็นสิ่งที่เกี่ยวเนื่องถึงกัน ประมาทอย่างหนึ่งอย่างใด ก็เป็นเหตุให้ประมาทพร้อม เกิดโทษพร้อมได้จริง ดังเช่น แม้มีความเชื่อถือในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ความคิดเชื่อเรื่องนั้น ก็ย่อมไม่หยุดอยู่เพียงความคิดเท่านั้น ย่อมจะสืบต่อไปเป็นคำพูดด้วยเป็นธรรมดา ถ้าประมาททำให้เกิดความเชื่อที่ไม่ถูกไม่จริง แต่เป็นความเชื่อที่ผิดที่ไม่จริง เมื่อสืบต่อเป็นคำพูด ก็ต้องเป็นคำพูดที่ผิดจากความเป็นจริงด้วย ผู้พูดจะมีเจตนาร้าย หรือไม่มีเจตนาร้าย แต่ผลร้ายก็ย่อมเกิดแน่นอนเป็นธรรมดา อย่าลืม คำพูดของคนนั้นมีอิทธิพลแรง มีอิทธิพลสูง ทั้งในการทำลาย และทั้งในการสร้างสรรค์ นั่นก็เพราะเกิดจากการฟังเป็นสำคัญ เสียงพูดที่ไม่มีการได้ยินได้ฟัง เสียงก็ไม่มีความหมาย แต่แน่นอน เสียงพูดต้องมีผู้ได้ยินได้ฟังเป็นธรรมดา จึงต้องมีความหมาย เสียงนี่แหละ ที่ทำให้เกิดความเชื่อนี่แหละ ที่ทำได้ ให้คนดีถูกกดให้ต่ำต้อย คนชั่วเลิศลอยด้วยถูกยก อะไรที่เกิดตามมา จะเป็นผลดีได้หรือ ถึงยุคเช่นนี้เมื่อไหร่ เมื่อนั้นก็ใช่ ยุคมืด กระเบื้องน้อยจะเฟื่องฟูลอย น้ำเต้าน้อยจะถอยจม ผู้ดีจะเดินตรอก ขี้ครอกจะเดินถนน คำพยากรณ์แต่โบราณนานมานี้ น่าจะบอกถึงยุคมืดจะมาถึง คือยุคที่คนดีจะถูกเหยียบย่ำ คนชั่วจะได้รับการยกย่อง ซึ่งต้องเป็นผลของกรรมที่ได้ทำกันมา ทั้งกรรมชั่วและทั้งกรรมดี กรรมที่เอื้อมมือมาถึงแล้ว อย่างไรก็ตาม เราทุกคนพึงหลีกให้พ้นการเป็นมือแห่งกรรมชั่ว ที่จะเหยียบย่ำคนดี และหลีกให้พ้นจากการเป็นมือแห่งกรรมดี ที่จะยกย่องคนชั่ว เพราะจะเป็นการร่วมสร้างบ้านเมืองของตน ให้สิ้นความงดงาม ที่จะเกิดจากกำลังความสามารถของคนดี บ้านเมืองจะเต็มไปด้วยความเลวร้าย ที่จะเกิดจากกำลังความสามารถของคนชั่ว พึงรอบคอบในการดูให้รู้จริง ว่าใครดีใครชั่ว รอบคอบในการฟังบอกเล่า จึงจะช่วยประเทศชาติให้สวัสดีได้ และช่วยตนให้พ้นบาปได้ การพูดกับการฟัง สองอย่างนี้ยากจะชี้ลงไปได้ ว่าอย่างไหนสำคัญกว่ากัน พูดแล้วก็ต้องมีการฟัง เช่นนี้ก็เห็นได้ชัดเจนว่า ต้องเกี่ยวเนื่องกัน มีความสำคัญเสมอกัน แต่โดยมีความเชื่อเข้าเป็นเรื่องใหญ่ พูดแล้ว ฟังแล้ว เชื่อแล้วเป็นเรื่องหนึ่ง ที่ความเชื่อมีความสำคัญที่สุด สำคัญกว่าการพูดและการฟัง พูดได้ ฟังได้ เชื่อก็ได้ ไม่เชื่อก็ได้ ความเชื่อมีความสำคัญตรงนี้ ตรงที่ฟังแล้วเชื่อเลย ไม่พิจารณาให้เห็นความถูกผิด ความจริงความเท็จ ที่ได้ยินได้ฟัง เชื่อเพียงเพราะได้ยินได้ฟัง เชื่อก็คือเชื่อว่าเป็นความจริงตามที่ได้ยินได้ฟัง จากเสียงบอกเสียงเล่า ความจริงเป็นอย่างไรเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่ผู้พูดอาจจะรู้ แต่ผู้ฟังไม่น้อยนัก ที่เชื่อว่าเรื่องที่ได้ยินได้ฟัง คนนั้นบอก คนนี้เล่า เป็นเรื่องจริง น้อยนักที่ฟังแล้วไม่เชื่อ ไม่สนใจ ฟังแล้วก็แล้วกันไป ผู้ฟังประเภทหลังนี้โชคดี ที่ไม่ก่อความเสียหาย ให้แก่ผู้ตกเป็นเหยื่อของเสียงบอกเล่า นับว่าไม่ทำบาปแก่บางชีวิตของบางผู้บางคน ที่อาจไม่ควรต้องรับบาป เป็นความสกปรก จากปากคนใจสกปรก ที่ในโลกมีมากมายนัก เพราะกิเลสยังไม่เบาบาง ความเชื่อเป็นหนึ่งในเรื่องใหญ่ เรื่องสำคัญ พึงมีสติให้เสมอ เมื่อจะเชื่อข่าว หรือเชื่อคำบอกเล่าของผู้ใดผู้หนึ่ง ตราบใดที่กิเลสยังครอบงำใจคนอยู่ เกือบทุกทั่วหน้า เสียงบอกเล่าก็หาอาจเชื่อได้เสมอไปไม่ เป็นผู้ฟังต้องรอบคอบให้อย่างยิ่ง มีสติใช้ปัญญาให้เต็มที่ ให้เหมาะสมกับที่มีบุญนักแล้ว ได้เกิดเป็นมนุษย์ และได้พบพระพุทธศาสนา อัญเชิญพระธรรมคำสอนไว้ในหัวใจในชีวิต ให้เป็นผู้มีกายวาจาใจ ไม่ก่อให้เกิดทุกข์โทษภัย ทั้งแก่ตนเอง และทั้งแก่ใครๆทั้งนั้น ซึ่งเป็นไปได้ที่แม้เริ่มต้นแล้ว ย่อมแผ่ขยายยิ่งใหญ่ไปเป็นธรรมดา ให้เป็นความทุกข์ความร้อนของประเทศชาติ และของพระพุทธศาสนาก็เป็นไปได้ เริ่มที่ความเชื่อที่เกิดแต่ความชั่วร้ายนานาประการ จากบุคคลนานาชนิดที่มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง ทั้งใกล้ตัวเรา ทั้งไกลตัวเรา สติในความเชื่อจึงจำเป็นอย่างยิ่ง แก้ไขความเชื่อที่อาจผิดไปแล้ว ให้ถูกได้ด้วยกันทุกคน แม้มีความจริงใจที่จะช่วยบรรเทาทุกข์ อันเกิดจากคนมากมีกิเลส ทุกข์ที่ครองบ้านครองเมืองที่รักของเราอยู่ อย่างน่าสะพรึงกลัวนัก จากคำสอนของสมเด็จพระญาณสังวรนะครับ การเป็นผู้ฟังที่ดีต้องฟังอย่างมีสติและรู้จักการไตร่ตรอง ไม่เชื่อทุกสิ่งทันทีโดยปราศจากการพิจารณา เพราะคำพูดหรือความเชื่อผิดๆนั้น อาจทำให้เราหลงทาง และทำร้ายตนเองหรือทำร้ายสังคมได้ การคัดกรองสิ่งที่ได้ยิน ช่วยให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของข่าวลวง และไม่เผลอทำสิ่งที่สร้างกรรมไม่ดี การรักษาคุณธรรมในสังคม เป็นความรับผิดชอบของทุกคน เพราะเมื่อทุกคน ร่วมกันทำสิ่งที่ดี สังคมก็จะงดงามและสงบสุข และสุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับฟังคลิปนี้จนจบ ผมหวังอย่างยิ่งว่าคลิปนี้ จะมอบประโยชน์และความสุขทางธรรมให้กับทุกๆท่านได้ หากว่าท่านชอบเนื้อหาในคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่เราจะได้ร่วมกันเดินทาง ไปกับธรรมะด้วยกันในทุกๆวัน ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างกุศล ในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ